ສຽງຮືໆ
ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ນີ້
ໄດ້ແລ້ວ ປາຄໍ່ຕົວໜຶ່ງ ປາຄໍ່ດອນ.
ໂອ້ ປາຄໍ່
ປາຄໍ່ດອນ
ປາດອນ ໃຫຍ່ເຕີບນະ. ປາຊ່ອນສາມຕົວ ແລ້ວກໍປາປະຕົວໜຶ່ງ. ເອົາຫົວໄຂ່ລົງໄປ ປາ ມືກໍໄດ້ ນີ້ປາຊິວຕິດກົ້ນທຸກຕົວຢູ່. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັນເຊັ່ນເຄີຍນະພີ່ນ້ອງນະ. ມື້ນີ້ນີ້ອອກມາສວນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກມາວ່າມື້ນີ້ຕັ້ງໃຈວ່າມາຫາຟືນ ຟືນດັງໄຟນະ. ກະທ່ຽງສາຍລະ. ກ່ອນອື່ນກະຊິລົງໜອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນ. ໜອງກະໜອງຕື້ນໆໜຶ່ງດອກ ຈັກຊິມີປາຫຼືບໍ່ໄດ໋. ຕື້ນໆໜຶ່ງ ນ້ຳແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ດຽວຕຶກລອງເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຊິໄດ້ປາຢູ່ບໍ່. ຮະ ໄຟລາມແລ້ວບໍ່?
ເອົາມາເຮີລະ ຜົນນີ້ມັດເນາະ ນີ້ກໍເນາະ ດອກອັນນີ້ກໍ
ປາຊິວນີ້ລະ. ໂອ້ ປາຊິວນີ້. ໂອ້ ມັນຫຼັງຕີນມັນກໍມັນລົງ.
ຂ້ອຍເວົ້າພຽງຫົວເຂົ່າພຸ້ນ ຂ້ອຍຄືທາງນ້ຳທາງຂີ້ຕົມນີ້ນະ. ປາເຂັງກໍມີໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ຖືກເວີຍ ປາກໍມີແຕ່ປານ້ອຍ ບອນກໍໄດ້ ມີປາຄໍ່ແຕ່ປານີ້.
ໄດ້ຍິນຍ້ອນຢູ່ບໍ່ເດ້. ອອກລະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຈະແຂງຈະພຸ້ນ ຈະໄລ່ເອົາພຸ້ນ.
ບໍ່ມາແລ້ວ.
ຈະລອຍເອົາພຸ້ນເລີຍ ໄປທາງຫຼັງພຸ້ນເລີຍ.
ຄືເລີຍ
ເຫັນແຕ່ປາຊິວ.
ກົດເອົາປາຊິວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຫ່ທີ່.
นี่ เอาปลาซิว เอากุ้งนี่แหละ พอได้แนวง่าย ปลาค่อถืกจะเจอกินนี่เอ้ย
ปลาค่อมันออกทางหลังพุ้น แต่เอาไว้ มีเหยื่อดอก ถือแต่เบิ่งนี่
เอ้ย น้อยๆ ดอก มีใหญ่ดอก นี่ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นั่น
ปะปะเด้อ
ปะปะ ปะปะ ใหญ่เติบเนาะปลานี่ ปลาปีเดียว โอเค ได้ส่ำนี้ นี่ เอา จัดไปตัวหนึ่ง
ได้ปลาค่อ
โอ้ ปลาดอน ปลา
ปลาค่อดอน
ปลาดอน ใหญ่เติบนะ ยก
เอ๊ะ แล้วเลิกแบบนี้
โอ้ย จั่ว ต้องหมาน ต้องหมาน นุ่มมันก็
เสียงฮือๆๆ
เรียบร้อยทุกคน นี่
ได้แล้วปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาค่อดอน
โอ้ โอ้โห มา มา มือกล้อง ดิ้นขนาดแล้วเนาะ
เอา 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 เหนียวฟู
มา มา มือกล้อง มือกล้อง
น้ำเนาะ น้ำนั้นตักน้ำมา
ได้สามตัวนะ บุกไว้ บุกไว้
หมายละ จักปลาพี่เลยเนาะบัดนี้ ปลาค่ออีกบ่
ว้าย มือกล้องก็ได้
ปลาค่ออีก
ปลาค่ออีกละ
ปลาค่อน้อย
นี่ เอ้า คุณมาบกยังเอายะอยู่
<laughs> ตามลงน้ำค่อยกินนี่ ตอยขึ้น
ปลากะได้ปลาค่อสามตัวนะพี่น้องเอ้ย นี่ มีปลาช่อนสามตัว แล้วก็ปลาปะตัวหนึ่ง ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ นี่ อันนี้ปลาตองนะ บ่นับไม่ถ้วน <laughs> ปลาตองหลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย ไปหาเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ย่างมา ย่างมา มือกล้อง
ตัวมันยัง
เดี๋ยวปลดเบือตองออกแต่แหก่อนพี่น้องเอ้ย
พอติดเข้าไปละ ว่าเอิ้นมากินนำเดียวเราไปละ น่ะ ไม้ก็ห้อย พอติดมันไปละ
มันกินยาแล้ว อิ่มแล้ว
จะได้จะไปทางเดิมเห็น
เอา หลังจากอันปลดปลาออกแต่แหแล้วก็เอามาในสวนพี่น้องเอ้ย เอาโหสิงไค ประมาณนี้นะ เอาสองสามโหพอนะ ไปเลาะหาส้มพอดีก่อนบัดนี้ เอาใบส้ม ส้มพอดีพี่น้องเอ้ย ยังพอได้อยู่ยามนี้ก็ได้ นี่ มันก็กกมันก็เริ่มก่อยแล้วละ เอาเสื้อต้มปลา ต้มหรือว่าแกงนะ เอาดังไฟก่อนบัดนี้ นี่ ไฟก็เอามาแต่พุ้นละ ในสวนพุ้นละ คุ้มต่อ ก็เลยเอาเป็นโดนฟืนมา มันดังง่ายนะ สุมเสื้อแล้วก็ติดโลดนี่นะ คราวเดียวก็ติดนี่ เฮ็ดกินตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ เฮ็ดกินปลาปะนี่ เบิ่ง นี่ เฮ็ดกินปลาปะ แล้วก็กับอันปลาซิวหั่น เฮ็ดกินนะ แกงเอาพี่น้องเอ้ย ส่วนปลาคอนี่ไว้กิน มื้อกินอยู่เฮือนนะ ปลาคอนี่นะ แกงแมลง นี่ ขังไว้นี่ นั่น ปลาคอได้สามตัว
ใส่บ่จะบ่ ใส่บ่
ใส่บ่ ใส่ เบิ่งนะ ล้างมือ ต้มมีมัน
ล้างมือ
ใส่ก็ใส่ ใส่ปลาซิวก่อนทุกคน ไม่ไข่ปลาซิวมันงามไหมเนาะ
หมดอีก
นี่ เอาหัวสิงไคลงไป พอประมาณ ปลาซิวนี่ เอาเสิร์ฟนำหลังปลาซิวนี่นะ ตำแจ่วเสิร์ฟก่อนบัดนี้ นี่ กินแห้งพี่น้องเอ้ย โกมมันเลย
หม้อก็หม้อสิงโหก็มี เขาเอ็ดหม้อหุงข้าว ตัวเอ็ดหม้อแกง นั่นนี่แหละมันเท่นี่
เรียบร้อย เอา สิประมาณนี้ทุกคน นี่ แกงปลาปะตัวเดียวนะ แกงก็ได้ นี่ ปลาซิว เดี๋ยวน้ำพดก่อนยังเอาปลาซิวลงกับผักแน่ พดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะ บัดนี้เอาผักลงไปพี่น้องเอ้ย นี่ มีผักแล้วก็มีอันอยู่นี่ นี่ปลาซิวตัวนี้นะ เอาลงพร้อมผักนี่แหละ ปลาซิวนี่ก็ได้ นี่ปลาซิวติดก้นถ้วยอยู่ ปลาซิวเอาลงนำหลังพี่น้องเอ้ย เอาลงพร้อมเดียวนี่มันเปื่อยได้ปลาซิวนี่ เพราะว่ามันเป็นปลาน้อยเด้ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เยอะจางหน่อยนึง เดี๋ยวขึ้นไปเสิร์ฟเกลืออยู่เทิงพุ้นละ พะฟืนพะไฟบาดนี้ ผงได้หม้อก็ได้ รุ่นนี้ต้องได้ใช้เอาใบตองคีบพี่น้องเอ้ย ไก่กะคันขนาด เอา หลังจากปงหม้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเทิง โอ้ รัตนาเพิ่นกะตำมะโถนะ นี่
สูตรตำมะโถใส่มะม่วง
ตัวนี้ จักสูตรเลยเด้อนี่ ตัวเต็มครก กินหมดบ่สองคนนึงซ้ำ เจ้าตำมาครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวก็เดินยังเหลือสามผักสี่ผัก ตำหมดเลย ผักน้อยๆ ผักกะ
ตักบัดนี้นะ นี่
อาม่าเนี่ยมันกระตุกเลย ตุกไปอยู่ตะเลิง
โอ้ เดี๋ยวเอากระโตกก่อน เฮ้ย กระโตกก็อยู่คือพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวมันเอา เอา เอา ข้าวเพื่อน ปั่น
เอา ตักแกงบัดนี้ นี่
มันนี่เสียน้ำน้อยได้ มีคือหวานนี่เด้
เออ
หวานเสียน้ำลาย
ทำสิสูตรคือหวานนี่เชียว มันนี่สิยันประหยัดน้ำอยู่สูตรกะ <laughs> ประหยัดสูตรอยู่ นี่
เอ้า
โอ้ กระโตก กระโตกน้อยซ้ำ เอาตัวนี้ให้มันเงงนะ ตำโทนี่เงงนี่
ตำโทเงงได้ แกงปลาเงงได้
ของกินก็ถือว่าพร้อมพี่น้องเอ้ย แกงปลากับตำโทพี่น้อง นี่ เอาลงมือได้บัดนี้ นี่
ไข่มือมอง เอาแต่ไข่เฮ้ย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินของง่ายพี่น้องเอ้ย แกงปลากับตำมะโถ กินก็กินสองคน สูตรน้ำจ้ำตอนเอาไปง้อคัก เจ้าไม่เอากลับมาผมนี่ จะได้จะได้เนาะ จักมีสຽງເພີມື້ນີ້ ຕ້ອງມັນມາຈັກເພີ.
ແຕ່ຄ່ຳຈະຫາຢູ່ ໄປກິນເຂົ້າມາຂຶ້ນເດີ ເຫັນມັນມາຫາ. ໃຫ້ມັນຫາໄປໃຫ້ມາ ມີຜູ້ໄປກິນເຂົ້ານະ. ກາຍເຮົາບໍ່ ເຮົາປຸກເງິນເນາະ ຢູ່ທີ່ເລີຍ 6 ລ້ານ 7 ລ້ານ ປີນີ້ກໍມີບໍ່ມາປຸເລີຍ ເສຍເລີຍແລ້ວບໍ່ ໄປໄທມາ
ລາຄາບໍ່ດີເວີຍ ມັນຕົ້ນລາຄາບໍ່ດີ ຕອນນີ້ສວນມັນ
ກໍເລີຍລະ
ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢາ ເຂົ້າມາປ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາຫາຟືນຢູ່ປ່າແລ້ວບັດນີ້ ເຊາະຫາຟືນກ່ອນ ຟືນດັງເບິດແລ້ວ. ໂອ້ ໝາກໄມ້ປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົນລະໄມ້ປ່າ ຄັກໄດ໋ ແຊບໄດ໋.
ແລ້ວຄ່ອຍມາຢືນພາເຈົ້າກິນມາ.
ຫວານ ຫວານ ອື້ຫື.
ຫຳບ່ອນໜຶ່ງຫາ ຫັກບ່ອນໜຶ່ງ ຂ້ອຍກິນອັນນັ້ນລະກີ້ນີ້ ຫຳບ່ອນໜຶ່ງ ຫັກບ່ອນໜຶ່ງ.
ເຮົາຊິບໍ່ເອົາໄມ້ດິບນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄມ້ຕາຍນະ ໄມ້ໂຕທີ່ມັນຕາຍເຮົາລະເອົາເຮັດຟືນ. ໄມ້ດິບກະໄມ້ໂຕທີ່ມັນຢືນຢູ່ ໂຕອັນໄມ້ຍັງບໍ່ທັນຕາຍກະເຮັດເປັນປະໂຫຍດແນວອື່ນຫຼາຍແນວນະ ເຮັດໂຫເຮັດຫຍັງກະໄດ້. ນີ້ໂຕມັນຕາຍເອົາເຮັດຟືນນະ. ແບະຍາວໆນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ຍາວໆນີ້ເລີຍ ແບະໄປນະ. ດຽວ ໂອ້ ແບະໄປປະຢູ່ບົນລົດພຸ້ນ ໄປປະຢູ່ພຸ້ນມັນຍັງຕັດ ຮ້ອນ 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 ເອົາພໍດີ ພໍດີບັດນະ ແບະໄປຕັດຢູ່ບົນລົດພຸ້ນລະ. ແບະ ໂອ້.
ถอยไปถอยมาอยู่หักก็มี
มาหั่น หั่น หั่น ทิ่มขึ้นรถบัดนี้ หั่นแล้วหมดนี่ ทิ่มขึ้นหมดนะ ตัดเอายาวพอดีเลยได้ เมื่อแล้วก็เฮายังบ่ได้ตัดอยู่เฮือนเลย ฟืนด้นน้อยนี่เอามือดังเตาพี่น้องเอ้ย เอาด้นใหญ่นี่ดังเตาดังไม่ได้ มันควีด เตามันแตะ นี่ก็ถือว่าได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาโดนน้อยๆ โดนพอดีดังเตา เตาประหยัด เอาทุกคน สำหรับฟืนเนาะก็ได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเมือพี่น้องเอ้ย เมือบ้านละบัดนี้ มันเพราะว่าตะเว็นก็พอดีเมือแต่ไฮ่แต่นานะ โอ้ นี่ก็สวนมันเขาเจ้า นี่เขาก้นแล้วละนี่นะ มันเขาก็แล้วหมดละสวนนี่นะ โอ้ บริเวณบ่อนตะมันเขาก็ เอา ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเฮือนแล้วทุกคน เอาฟืนลงก่อนบัดนี้ นี่ ฟืนกอง อันนี้ฟืนตัวนี้นี่ฟืนด้นใหญ่ ดังธรรมดา ตัวนี้ฟืนด้นน้อยตัวนี้นะ ดังใส่เตา อะไรก็ได้ เอา สำหรับฟืนก็สิประมาณนี้นะทุกคน นี่ ตัวนี้ฟืนน้อยตัวนี้นะ ตัวนั้นฟืนใหญ่ ฟืนโคน ดังนี่นานกิด ตัวนี้ฟืนน้อยดังกิดไว แต่ว่าตัวน้อยสำหรับดังเตานะ ตัวนี้นะ ดังสบาย โจมขึ้นโจมลงสบายนะ สำหรับคลิปมื้อนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะทุกคน ไว้ ซั่นกะคลิปนี้กะสิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกการติดตามรับชม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันใหม่